ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมอาธร วิมลสุขอีกเช่นเคยครับตอนเย็นครับวันนี้ วันนี้จะ พามาชมไฟ แอล อี ดี นะครับ ติดปิดอัตโนมัตินะครับเวลาเดินผ่าน ยังไม่ผ่านนะครับไฟจะเบาๆนะครับ พอเดินผ่านปุ๊บนะครับไฟก็จะสว่าง เนี่ยเป็นอย่างนี้ นี่คือไฟโซลาร์เซลล์นะครับดวงใหญ่เลยตัวนั้นนะครับ ขนาดสิบห้าวัตต์ ตัวนี้เล็กๆนะครับ อ่ะไฟก็จะดับเองนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ไฟก็จะดับเอง นะโอเคครับ เมื่อเราเดินผ่านไปนะครับไฟก็จะสว่างขึ้น นะครับ มันจะติดเองอัตโนมัตินะครับตอน ตอน ค่ำ อันนี้สองดวงนะครับติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ประหยัดไฟนะครับต่อไปเราจะไปดูตัวที่ติดใหม่นะครับตัวนี้ เวลา มีคนเดินผ่านนะครับไฟก็จะสว่างขึ้นเองเลยครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับตัวนี้ตัวใหญ่ขึ้น อันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะครับตัวนี้ นี่ติดหลายตัวครับข้างทางนะครับ ครับ ตัวนั้นก็ตัวนั้นไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ตัวนั้น น่าจะมีปัญหา อ่า ตัวนี้ปกตินะครับมันจะนี่เห็นไหมเดินเข้ามามันก็จะ สว่างทันที สองดวงนะครับ ดวงใหญ่ ติดข้างกำแพงนะครับ เพื่อประหยัด ค่าไฟนะครับนั่นดับแล้วครับ ดับแล้ว เดี๋ยวถ้าเราเดินผ่านหรือมีรถผ่านไปมามันก็จะ ติดเองนะครับ พาไปชม มาตัวนี้อยู่ ที่ข้างกองขยะ อ่าติดแล้วครับตัวนี้ครับ ติดแล้ว ติดรอบๆสวนนะครับ ส่วนตัวนั้นดวงใหญ่เลยนะครับตัวนั้นสว่าง ร้อยวัตต์ มานี่ นี่นี่คุณแม่ครับ <laughs> ติดไฟรอบสวน ครับ แล้วก็จะมีนู่นดวงใหญ่เนาะ ตัวนั้นสองดวงนะครับตัวนั้น ติดตลอดทั้งคืน คนคนละระบบ ตัวนี้เวลารถเดินผ่านมันก็จะสว่างขึ้น นี่ ทีนี้มันก็จะหรี่แสงลงเองนะครับ คนผ่านก็จะสว่างขึ้น นี่รอบๆครับสวยงามครับสวยงาม นี่ขึ้นแล้วครับ ทดสอบระบบไฟ อ้าวอ๋อมาแล้ว อ๋อคนละทางครับ ปึ๊บดับ อ่าตัวนี้ผ่านดับโอ้โห อ๋อ ขาไปครับ ขาไปมันก็จะสว่าง ส่วนอันนี้ หลอดเดิมๆครับ ทีวีเล็ก นี่ หลอดเล็กๆนะครับ นี่ ดู ติดสว่างหมดแล้วนะครับนู่นยาวเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ดับเองครับดับเอง อ่าตรงนี้สว่างหรือยัง จะมีหลอดหนึ่งครับตัวนี้อ๋อสว่างแล้ว นี่ครับรอบๆบ้านเลยครับ นี่ไฟตรงนี้ครับ อ่าสังเกตดูนะครับ รถผ่านครับ แหมติดครับปึ๊บปึ๊บนี่ทดสอบผ่านแล้ว ติดทุกหลอดเลย ทดสอบไฟนะครับ อ่า ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ดับแล้วนะครับ ประหยัดไฟด้วยนะครับใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ติดกับตัวมันเลยนะครับมีแบตเตอรี่ในตัว ก็ใช้ได้นาน เนี่ย เข้าไปครับเข้าไปเลย ใช้ได้นานตลอดทั้งคืน นี่ สว่าง ตัวนั้นติดไว้นานแล้วนะครับลงรถ ตัวนี้ข้างสวนนะครับ นี่ สายไฟไม่ถึงก็ใช้วิธีนี้นะครับ ดวงหนึ่งก็ประมาณ เจ็ดแปดร้อยนะครับตัวนั้น เจ็ดแปดร้อย ส่วนเล็กๆนี่ก็ร้อยกว่าบาท ตัวนี้ก็จะสองร้อยกว่าอยู่มากนี่ ตัวนี้ ดูนะครับดูดูรถผ่านครับติดติดติดเลยนะครับ ติดเลยนะครับดูดูไฟ นี่ ไฟอัตโนมัตินะครับ ติดรอบสวน สว่างสวยงามครับตอนดึกๆ ผ่านไปเลยครับในซอยนี้ ซอยบรรดาศักดิ์ น่าติดเอง ครับ เออหลอดนี้น่าจะมีปัญหา แสงเบา นี่นะครับตัวตัวรับ อ่า แผงโซลาร์เซลล์ขนาดประมาณสองนิ้วถึง สองคูณสามนิ้วประมาณนี้นะครับแผงมัน เล็กกระทัดรัดเป็นหลอด แอล อี ดี นี่ ประมาณนี้ ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้แหละขาวๆนี้แล้วก็จะมีสวิตช์นะครับปิดเลยตัวนี้ครับ แล้วจะปิด หนึ่งครั้งจะติด สองครั้งก็ เดินผ่าน ให้มันอัตโนมัตินะครับ หนึ่ง สองจะมีสองระระบบนะครับ ตัวนี้น่าจะมีปัญหา ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ นี่ เล็กๆกระทัดรัดโอ้โหสุดยอดสุดยอดมากครับ สุดยอดมากครับประมาณนี้ วันนี้ก็แนะนำไว้เพียงแค่นี้ครับสำหรับไฟ ติด ในสวนนะครับหรือข้างถนน นะครับตามรั้วบ้านของเรานี่แหละ นะครับเพื่อความสว่างในตอนกลางคืน เพื่อประหยัดไฟนะครับ แต่ก่อนก็จะใช้ไฟนะครับต่อมา เปิดทั้งคืนก็ เปลืองไฟ ตัวนี้ก็จะประหยัดไปได้เยอะนะครับส่วนหลอดตัวที่สว่างอยู่นู่นก็เหมือนกันนะครับ เป็นหลอดรุ่นเดียวกันครับ ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับกันน้ำด้วยนะครับ ฝนตกใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทนความชื้น ความร้อนนะครับได้สบายนะครับ ถ้าหากว่าใครสนใจนะครับก็ ไปหาสั่งซื้อได้เลยนะครับที่ ร้านวัสดุก่อสร้าง ทั่วไปนะครับหรือใน Lazada นะครับ Shopee มีหมดเลยนะครับ ก็ไป ศึกษาดูก็แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ